สวัสดีครับ
ครับ
ผมนายจิตรพล อัปมาส
ผมนายพลแต้มต่อ
วันนี้พวกเราจะมาทำไข่ปรุงรสกันครับ
1ไข่ไก่ 2รสดีครับ 3ซีอิ๊วขาวครับ 4ผงชูรสครับ
ครับสำหรับขั้นตอนในการทำไข่ปรุงรสนะครับ เราจะเตรียมไข่ไก่นะครับ และ ไม้ตะเกียบนะครับ เพื่อแทงให้เป็นรูนะครับสำหรับวิธีการทำดูเลยครับ นี่นะครับ เราจะแทงให้ไข่ไก่เป็นรูประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเทไข่ไก่ลงถ้วยนะครับ ก็ต้องเขย่าหน่อยนะครับให้ไข่ไก่ออก เพราะมันเป็นรูเล็ก ถ้าไข่แดงก็จะแตกนะครับ เพื่อไข่แดงจะได้ออกมาได้นะครับ ครับสำหรับในการปรุงนะครับ เราจะมีเป็น ผงชูรสนะครับรสดีนะครับ และผงชูรสและซอสนะครับสำหรับการปรุงครับ
ผงชูรสนะครับ ใส่แค่ปลายนะครับ ซอสนะครับ ใส่แค่นี้นะครับ รสดีนะครับ ใส่แค่นี้นะครับ
ครับหลังจากนี้เราคือการคนให้เข้ากันนะครับ และเราก็จะนำเปลือกไข่นี้เก็บไว้เพื่อใส่ไข่ กลับไปที่เดิมนะครับ แล้วเราก็จะไปนึ่งกันนะครับ ครับสำหรับเราปรุงไข่เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำไข่ ที่เราปรุงเสร็จแล้วนำกลับเข้าเปลือกไข่เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ครับรอให้พอดีนะครับเพราะเวลาเราไปนึ่งนี้ไข่มันจะล้นออกมานะครับ คนนะ นี่นะครับ หลังจากที่ถ้าเรา นำไข่ ใส่เปลือกไข่แล้วนะครับ ก็จะนำไปใส่หม้อนึ่งนะครับ
สำหรับเรานำไข่ ใส่ในเปลือกไข่แล้วนะครับ เราก็จะมาตั้งหม้อนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูการนึ่งเสร็จเลยนะครับ
เรานึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับ ครับผม